สวัสดีครับพี่ เอ่อชื่อจริงชื่อเล่นก็ได้ป๋า
ชื่อหมูครับ
ป๋าหมู
ครับ
ลูกพี่เพื่อนกันเหรอ
แอดครับ
ฮะ
เพื่อนครับเพื่อน
แอดเพื่อน
พี่แอดเนาะ
ครับ
เออผม
เอาถุง
ก่อนอื่นขออนุญาตพี่หมูกับพี่แอดลงคลิปในโซเชียลเป็นวิทยาทานนะ
ได้ครับ
ขออนุญาตหนึ่งลบคลิปไม่ตัดคลิปไม่เบอร์หน้า ให้รวยๆทั้งคู่นะพี่นะ
ครับ
เออแล้วพี่หมูเป็นอะไรมาฮะพี่
อ่า ก็ไม่ค่อยสบายมันก็ปวดหลังครับปวดตัวหมด
อ่า เดินไหวไหมพี่หมู
เดิน
โดนหม้อ
เดินไหวครับ แต่นั่งแล้วไม่ได้ นั่งลุก
เอ่อพี่ก็มาเป็นเพื่อนนะพี่แอดนะ
เดิน
ครับ
แต่พี่หมูลองเดินให้ผมลุกแล้วเดินหน่อยฮะ
เดินเนี่ยครับ
นี่ก่อนทำพิธีนะ เดี๋ยวถ้าเกิดทำแล้วเดินคล่องหรือดีขึ้นก็
เอ็มโซ
ว่างๆมาซ้ำได้ผมช่วยฟรีตลอดชีวิตอยู่แล้วพี่หมูเนาะ
โดน
ไม่ต้องเสียตังค์นะ ผมช่วยมาตั้งแต่อายุ สามสิบยันห้าสิบสี่แล้ว <laughs> แล้วพี่หมูปวดตรงไหนฮะ จะให้ผมทำตรงไหน
ทั้งตัวข้างหลังเนี่ยครับ
ไม่เป็นไรครับ
หลังเนี่ยครับ
ตอนนี้ยังปวดอยู่ไหมพี่หมู ปวดอยู่ไหมพี่
ก็ตึงๆครับ
อะไรบางทีอะ
แล้วมัน
เคยปวดทั้งตัว
แค่ถุงมือ
มันจะ มันไม่สบายตัวตรงไหนอะอยากจะนั่งได้เหรอพี่หมู
ที่มานี่ใช่ไหมครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่มานี่คือ มีพระท่านว่าคือโดนของอะครับ
อ๋อ แล้วไอ้จุดปัญหาคือพี่หมูนั่งลงมันจะลำบาก
ไม่ได้มา
ขามันแข็งหมดมันนั่งไม่ได้
ประมาณนี้ป่ะ
ขามันนั่งไม่ได้มา
เล่นยุค
มาสักสี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้นั่งได้ไหมพี่
ไม่ได้
โอเค แต่เดินปกติ
เดินปกติ
แต่นั่งไม่ได้อย่างเดียว
ใช่เดิน
โอ้ มันแปลกนะ นะ
ครับ
เดินเดิน
โอเค ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองดูนะว่ามีอะไรหรือเปล่านะ
ครับ
ผมสื่อก่อน
พวกเหรอ
อ่ะ พี่หมูลองแขวนดูซิเนี่ยพระผมเสกเองเนี่ย
โซนอย่างนี้นะ
ดูว่า เดี๋ยวจะลองสื่อดูนะเอาลองแตะๆดูหน่อยพี่หมู
นั่งตรงนี้ก็ได้ จะได้ไม่ต้องบังจะได้ไม่ต้องจะได้ดูใกล้
พระท่านบอกโดนของเหรอ
ๆโทษนะคะขอโทษ จะได้ดู
เช็คก่อน
นึกว่ามันจะนั่งเล่นขอโทษค่ะ
โซนไม่โซน
โดนคู่กรณีนั่นแหละ คู่กรณีพี่นั่นแหละ ที่เราสงสัยอ่ะ คู่กรณีอ่ะ ทำสองลูกอ่ะ โดนสองสอง
สร้างมา
สองลูกอ่ะเขาทำคุณใสสองลูกเข้าตัว
เดี๋ยวตอนนี้
เข้าใจความหมายไหม
ไม่แน่ใจว่าพุทธอะไร
อาจจะเป็นคู่แข่งพี่หรือคู่กรณีหรือว่าโจทย์อะไรของพี่นั่นแหละใช่ไหม ประมาณนั้นน่ะเขาทำโดยตรง เขาทำโดยตรง เขาคงมีครูบาอาจารย์เขาน่ะ ให้เสกเข้าตัวโดยตรง คู่กรณีพี่นั่นน่ะ สมัยก่อนน่ะ เราไม่รู้เป็นใครหรอก มีมีคู่แค้น <laughs> คู่ อะไรบ้างไหมพี่ หรือว่าคู่แข่ง คู่แค้น คู่แข่ง คู่กรณีอ่ะ พี่หมูจำได้ไหม
ไม่มีครับ มี
เออ
ที่ ที่ดูมาคือบอกทะเลาะกับคนในบ้านครับ
เอา
เป็นคนในบ้านคนนอก
คนในบ้าน คนในบ้านนะเขามีครูบาอาจารย์เขาก็เล่นได้นะ เขาถือว่าคู่กรณีอ่ะเข้าใจความหมายไหม คู่ทะเลาะคู่กรณีคู่แข่งอะไรอย่างนี้ได้หมด
คนในบ้านก็คือเมียผมเอง
นะ
คนในบ้านก็คือเมียผมเองนะครับ เขาว่าอย่างนั้น
แล้ว มีอะไรยังอยู่เหรอ
อยู่ครับ
เอา แล้วเมียมีครูบาอาจารย์ไหม
ไม่มีไม่รู้ครับ ไม่รู้ก็มีเพื่อนหรือมีใครไปชวนชัก
ทะเลาะหนักไหมอ่ะ
ชักพาอะไรไปทำ
เยอะ
ฮะ
เขานิ่ง
ก็เลิกเขาเขาไล่ส่งออกจากบ้านนะครับ
อ๋อ เมียเนี่ยนะไล่เราส่งออกจากบ้าน
ใช่
ก็ทะเลาะกันแรงอะสิ
ผมแต่ผมไม่ได้ทะเลาะด้วยไม่ได้คุย
เข้าใจเข้าใจ
แขน
ฮะ
แขน
เขาแค้นเออเป็นไปได้ทั้งนั้นนะทุกกรณีนะ เขาผมสื่อ
ปวดท้อง
ไม่เป็นไรปล่อยเลยพี่ ปล่อยไว้หน่อย เอาเป็นว่า บอกคร่าวๆว่าคู่กรณี ทำแต่ไม่ได้ระบุใครดีกว่านะ
ครับผม
เอาผมเอาเอาของออกอย่างเดียวพอโอเคไหม
โอเคครับ
เออ คือคู่กรณีเขามีครูบาอาจารย์อ่ะ เขาก็ไปจ้างครูบาอาจารย์ทำใช่ไหมทำของอ่ะเข้าใจป่ะ
มันถ่ายมันก็ไม่ถ่ายบางทีเป็นอาทิตย์เลย
ใช่
อืม
แต่มันเพิ่งมาเป็นนะ
อืมเป็นไรไม่เป็นไร มีดอันนี้ไม่แหลมดีหน่อย เออทู่ เขาเรียกพระขันหลวงพ่อเดิม
พอแก้ไปแล้วพอ รดน้ำมนต์แล้วมันก็ดีขึ้นแต่มันก็กลับมาเป็นอีก
อืมเข้าใจเข้าใจ
แต่เราก็ไม่ได้โทษอะไรคิดว่า เราเป็นไปเอง
อืม น่ะงูออกมาเต็มเลยวิญญาณงูนะ ข้างหลังมัน ก้อนแรกไปแล้ว <laughs> เคลียร์อีกหนึ่งก้อน <laughs>
ฮัลโหล
ข้างหน้าพญานาคข้างหลังผีเตโหงเออ
ยุ่งอยู่ครับ
มันโดนอะไรไม่รู้
ครับครับ ครับขอบคุณครับ
เออ มันโดนอะไรไม่รู้
หาได้
คืออะไร ไม่เป็นไรอยู่เฉยๆพี่เดี๋ยวจัดการให้
จะตายเลย
เฉยๆนะ
ไม่ไม่ คือคือนี่ก็
เยี่ยน ลุกขึ้นพี่ เดินเลย ได้กี่วันแล้วใช่ไหมกี่วัน เดินไปเดินมา อ่ะผมท้องซะหน่อย พี่มาพี่มา หันหลังมาหน่อยพี่ นั่งลง นั่งเลย นั่งล่าง นั่งถูกแล้วนั่ง นั่ง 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 นั่งปล่อยนั่ง ไปดี มือออกนั่ง นั่ง นั่งนั่งปกติ ลุกขึ้น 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 นั่ง
มือเท้าไม่ได้
นั่งสบายสบาย นั่งสบาย
มือเท้าไม่ได้
ไม่เป็นไรเอาเอาหลังหลังโน้มไปข้างหลังพี่เออเอามือจับดีนั่นแหละ สบายสบาย มันเพิ่งฟื้นอย่าไปอย่าไปกังวลมัน เออ อ่าเนี่ยนั่งได้แล้วสบายสบายอ่าเอามือไปข้างหลังพี่ มือข้างหลังอ่ะจับข้างหลังพี่เห็นไหม ข้างหลังนู่น อ่ะดี ดี ดี
เนี่ย
ก็ไม่เป็นไรก็นั่งได้อย่างนี้แหละถือว่าดี อ้าวแยกขาไปข้างหน้า เออเอามือจับได้แยกขาไปข้างหน้าจะได้นั่งสบายๆไม่เป็นไรเอามือลงไปไม่ต้องกลัว
มือมันเหยียดไม่ได้
มันออกไปหมดแล้ว สบายสบายแล้วดี เออเอ็นไปข้างหลังเอ็นตัวไปข้างหลัง
จับแต่ที่มือ
ไม่จับเอ็นตัวข้างหลัง ดีนี่พี่ อ่ะลุกขึ้นก่อนนะใจเย็นนู่นข้างหลังพี่เห็นไหมเนี่ยเอามือจับตรงนี้ เออดี จับแล้วก็เอาขาเหยียดไปข้างหน้าเท่านั้นแหละ เออดีทำดีแล้ว ดี เยี่ยมเก่งมากพี่ ค่อยๆเหยียดไปข้างหน้าดีดี ดี เหยียดไปข้างหนึ่งไม่เป็นไร มันกลัวแล้วมันหายแล้ว กลัวไหมล่ะ เนี่ยดีขึ้นไหม เออดีขึ้นไหม นั่งไม่ได้ ตอนแรกพี่ก็บอกนั่งไม่ได้เลยนั่งได้ยัง นั่งได้ด้วยตัวเองยัง อ่ะนั่งเลยจับมือ เผลอจับมือไม่ได้ละเออ ลุกขึ้น เออสบายเหมือนเราอยู่คนเดียวอะที่บ้านพี่ไม่ต้องไปสนใจใครแล้ว ร่างกายเราดีแล้วนั่นแหละเอามือยันอะไรเลย มือยันซ้ายขวาเดี๋ยวเราก็ขึ้นได้เองพี่เนี่ยยันตรงนี้ก็ได้เห็นไหมเก่งมากเห็นไหมยันตัวขึ้นไปเลยไม่ต้องกลัวแล้วแล้วพี่ ดีมากเห็นไหมสบายสบาย เดินไปเดินไป เออเก่งมากพี่นะสุดยอด อ้าวเดินกลับมา ดี พอนั่งลง นั่งลง นั่งเออเก่งพี่นั่งลงดีเออแยกเท้าหน่อยนั่งเออโน้มมือโน้มไปข้างหน้าดี ดีดีมากเก่งแล้วดีตัวตรง ตัวตรง หันหลังไปดันดันหลังเข้าไปขาแยกออก ขาแยกออก เออขาแยกออกเอานี้เอามือตรงนี้ก็ได้พี่ นี่มาเนี่ยฝึกแล้วฝึกเดินแล้วฝึกเดินฝึกนั่งแล้ว เห็นไหมแล้วพี่ก็จะทำคล่องแล้ว เออไม่ต้องกลัวอะไรแล้วเห็นไหม นั่งให้สบายเอาขาแยกออกเห็นไหม เอาเอาไปข้างหน้าเหมือนเดิมอ่ะพี่นั่งไปเนี่ยเหยียดไปข้างหน้าเหมือนเดิมเมื่อกี้เนี่ยเออ นะ
นั่งข้างหน้า
ใช่อย่างเงี้ยเหมือนเดิมที่ที่พี่นั่งนั่นแหละพี่เอกเอ้ยชื่อพี่อะไรนะ
หมูครับ
พี่หมูนั่นแหละเออพี่หมูฝึกเห็นไหม เจ๋งแล้ว นี่เห็นไหมตัวตรง เออ ไม่มีอะไรแล้วพี่หมูเพียงแต่แค่ฝึก ฝึกอย่างเดียวของขับออกไปหมดแล้ว เอาลุกขึ้นมาอีกทีนึง อืม นั่นแหละสบายแล้วทีนี้เราก็ฝึกเดินนะ เออ ลุกขึ้น ดีลุก นี่นั่นแหละ เออ เอาหันหลังมาเดี๋ยวจะเดี๋ยวนั่งอ่ะนั่งไปก่อนก็ได้นั่งเมื่อกี้ไปก่อนก็ได้พี่หมูอ่ะ นั่งไปก่อนก็ได้ นั่งก่อนก็ได้นั่งหันหลังมาเอาเออดีแล้ว เออ เอา ดีแล้วฝึกเดินไป ไม่มีอะไรแล้วนะ หลังก็มาซ้ำนะพี่นะ ถ้ามันหายดีก็ไม่ต้องมาแล้ว เออเอาลองนั่งอีกทีพี่จะได้สบายสบาย อีกทีเดียวทีเดียวจบเลยไม่ทำแล้ว เนี่ยเออเนี่ยง่ายเลยพี่หมูเห็นไหม ง่ายเลย พี่หมูปะ
หมอบอกกระดูกคอเสื่อมนะครับผมฟังยังไงครับ
ไม่มีแล้ว ไม่เป็นไรเนี่ย ไม่เป็นอะไรเลยไม่มีอะไรเลย หันหลังมา ดี อ้าวเดี๋ยวจะอัดพลังแล้วเอาขาไปข้างหน้าเอาตัวล่นไปไปข้างหน้าโอเคพอแล้ว เอาอัดพลังแล้วนะ เอาหายแล้วหมูมีอะไรแล้วเนี่ย หายแล้ว เดินเลยพี่ลุกขึ้นเลย ทีนี้ป๋าก็พาพี่เขาไม่ได้ไปช่วยพี่เขานะ
ครับ
ให้เขาฝึกเดินฝึกนั่งไม่มีอะไรแล้วผมขับออกหมดเกลี้ยงแล้ว
ครับ
คุณใสออกไปหมดทั้งตัวแล้ว ลุกขึ้นเลยพี่หมูนั่นนะ เออจับนี่ก็ได้พี่หมู
ขาออกจับมือ
ลุกขึ้นได้
ได้ ลอง
โอ้
มา
เก่งแล้วโอ้เก่ง
โถเอ อ
เออ
อืมไม่ต้องกลัวแล้ว หายดีแล้วเอาปรบมือพี่หมูหน่อยแล้ว
โอ้ย
มีอะไรแล้วพี่หมู สบายใจได้ มีอะไรก็แวะมาเราช่วยฟรีอยู่แล้วนะ
แค่นี้
โชคดีนะโชคดีนะป๋า อ่ะพระไปผมนะป๋า